สิ่งแวดล้อมภาคสี่แห่งสำนักงานจัดสำนักจัดการทรัพยากรการเตรียมความพร้อมการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอก
รองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของจังหวัดของไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ขออนุญาตนำเรียน สองจุดห้า เช่นการดำเนินการตรวจจับควันดำของยานพาหนะเชียงใหม่ขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่เป็นส่วนสำคัญในการป้อง
ที่ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ก็คือว่าอ่ะแหล่งกำเนิดนะครับเอ่อไอ้สิ่งหนึ่งที่ที่ตอนที่มีการอภิปราย
ครับเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรก็ผอสำนัก ทั้งที่อยู่ในนี้ทั้งทั้งอธิบดีด้วยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการป้องกันเนี่ยซึ่งพื้นที่นะครับสามอันดับแรกที่มีพื้นที่
เยอะที่สุดในโลกของประเทศไทยนี่แหละ
ประเทศไทยใช่ใช่ใช่
นะ ดังนั้นเนี่ยคุณพี่ทั้งหลายก็ขอหน่อยสามเดือนเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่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 
เทพ พี เอ็ม สองจุดห้า นะมาจาก
เราให้วิจัยอยู่ฮะ
เอเชีย
ตัวเลขยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยห้าสิบสามท่านค่ะ ลำดับการ
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะได้กรุณา
ที่ตากนะครับ มี
นี้ต้องถือว่าจุดความร้อนนะครับในภาคเหนือเมื่อเทียบกับปี หกสี่ และ หกสาม นั้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีมากขึ้นมามีการพัฒนาในเกณฑ์ที่ดีมาพอสมควรมีการลดลงไปถ้าเทียบกับปี หกสี่ นะครับลดไปหกสิบ เอ่อ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปี หกสาม ลดลงไปถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ณถึงวันนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงเวลาเช่นนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เมื่อสักครู่ทั้งผมและท่านปลัดกระทรวงได้ย้ำกับทางผู้บริหารว่าเราจะต้องเตรียมเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ในภาคสนามนะครับมาตรการต่างๆนั้นจะต้องเตรียมตัวให้รัดกุมเพราะว่า ช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับจากหกสามมาหกสี่มาหกห้านั้น มันอยู่ในขาลงของจุดความร้อน แต่ในความเป็นจริงนะครับในชีวิตคนเราเนี่ยทุกอย่างมันจะมีไซเคิลของมัน อย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังให้เก็บข้อมูลว่าปีหกสามเนี่ยเรามีจุดความร้อนสูงมากพี่น้องในจังหวัดภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดเชียงใหม่นั้นเนี่ยได้รับผลกระทบหนักมาก ก่อนปีหกสามนะครับมันมีไซเคิลของมันเป็นอย่างไรเพื่อที่เราจะได้ดูว่าช่วงปริมาณฝนสภาพอากาศจะมีผลกระทบกับจุดความร้อนช่วงสองปีที่ผ่านมาบางท่านอาจจะพูดว่าที่จุดความร้อนมันลดเพราะว่าเรามีปริมาณฝนที่เพิ่มมากขึ้น ก็แปลว่าในอนาคตอันใกล้นะครับจะมีไซเคิลที่ปริมาณฝนมันลดน้อยลง ก็จะเป็นเหตุทำให้จุดความร้อนเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นถ้าหาเราเราหาไซเคิลตัวนี้ให้เจอเราก็จะได้วางมาตรการต่างๆนะครับในการป้องกันทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนกำจัด เรียกว่าวัสดุที่จะเป็นเชื้อเพลิงสิ่งต่างๆเหล่านี้คือมาตรการที่ผมได้มอบให้กับทางหน่วยงานนะครับทั้งในส่วนของพื้นที่แล้วก็ของกระทรวงทรัพย์เอง อีกทั้งในวันนี้ก็ได้ขอให้ทาง ทางกรมควบคุมมลพิษนะครับไปเริ่มแยกแยะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับมีการเรียกว่าแยกแยะไหมว่าแหล่งเกิดมาจากอะไรบ้างในแต่ละพื้นที่มีการเรียกว่า ต้นกำเนิดของ พี เอ็ม สองจุดห้า มาอย่างไรแล้วก็พิษของ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นมี ที่มันสลายเองได้ไหมมีที่มันหนักหนาสากรรจ์ไหมที่เป็นอันตรายอย่างไรไหมเพื่อที่จะได้ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการประสานงานกับทุกๆหน่วยงานนะครับในส่วนของกระทรวงทรัพย์เองในส่วนของจังหวัดท้องที่ท้องถิ่นทหารตำรวจนั้นเป็นสิ่งที่ยังต้องทำงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับดังนั้นวันนี้ที่มาหลักๆก็คือว่าเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นเราต้องทำงานให้หนักเพื่อที่ถึงเวลามันพีคกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับเราจะได้เตรียมตัวแล้วก็รับสถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้วก็พี่น้องประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนน้อยลง ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้ในประเทศย้ำว่าเป็นปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้ในประเทศนะครับแต่อะไรที่เราควบคุมได้เช่นจุดความร้อนนะครับการเผาในที่โล่งแจ้งในพื้นที่เกษตรในพื้นที่ป่าและพื้นที่ป่าอนุรักษ์นั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็เป็นสิ่งที่กระทรวงทรัพย์นั้นได้ขอความร่วมมือนะครับอย่างใกล้ชิดทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงเกษตรและอีกหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการไปทำความเข้าใจแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดจุดความร้อนเพิ่มขึ้นครับ
ครับ